สวัสดีครับเป็นท็อปรีวิวนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาชมเรียกว่าภายในของเจ้าตัว Mitsubishi TRITON ATHLETE นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวเรียกว่าตัวรองโฉมใหม่ล่าสุดนะฮะคันนี้สำหรับใครที่อยากเห็นภายในนะฮะว่าหรูขนาดไหนตัวนี้ผมนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวผมพามาชมเลยครับผม มาตั้งแต่ตัวนี้นะฮะตัวพวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะฮะแล้วก็ปุ่มด้านซ้ายมือจะเป็นแบบรับสายวางสายโทรศัพท์ได้เชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธนะฮะแล้วก็จะเป็นพวกปรับเครื่องเสียงอะไรต่างๆนะฮะมี speakerphone นะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะ ขออภัยด้วยนะฮะเพราะไอ้มินท็อปจับกล้องเองนะฮะเราจะเป็นที่วางสายรับสายโทรศัพท์ ส่วนด้านขวามือเขาจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control นะฮะสามารถตั้งความเร็วได้ เวลาวิ่งทางไกลแบบ 90 100อะไรต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องไปเหยียบคันเร่งเลยนะฮะคือปล่อยเท้าพักเท้าไปวิ่งตลอดเลยสบายมาก นะฮะแล้วก็หน้าปัดฮะโอ้โหมาแบบ กึ่งดิจิตอลด้วยนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าปัดจะมาแบบ สีขาวผสมสีส้มนะฮะแสงของหน้าปัดเป็น LED นะฮะและที่แน่นอนนะฮะหรูขนาดไหนอ่ะซูมกล้องมาที่แอดมินท็อปนะฮะต้องสั่งตัวเองแล้วนะฮะก็จะเป็นแบบตรงนี้ฮะปุ่ม push start พับกระจกไฟฟ้านะฮะแล้วก็จะเป็นพวกปรับกระจกไฟฟ้าซ้ายขวา อันนี้เป็นปรับไฟหน้านี่นะฮะภายในเบาะของเจ้า Athlete ดูบ้างนะฮะอ่ะดูภายในบ้างนี่ฮะจะมาแบบสีส้มแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็จะเป็นพวก อะไรต่างๆเนี่ยมือเปิดจะเป็นแบบโครเมียมนะฮะภายในหน้าจอฮะหน้าจอนี่ฮะมองเห็นไหมฮะหน้าจอจะมาแบบ7นิ้วครับ7นิ้วแล้วก็แอร์มาแบบออโต้เนี่ยฮะมาแบบออโต้เลยนะฮะเรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะใครที่อยากได้คันนี้อ่ะเดี๋ยวชมภายนอกนิดนึงครับ <coughs> ตัวนี้ 4 ประตูนะสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของคันนี้นะฮะ Mitsubishi TRITON ATHLETE เดี๋ยวชมภายนอกก่อนนะฮะสำหรับใครที่อยากได้คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยฮะเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยว่าชื่นชอบคันนี้นะฮะ นะเหมือนฝนจะมาแล้วนะฮะเดี๋ยวยังไงไม่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ